ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้คำว่า怎么为什么สำหรับการถามเหตุผล และยังมีคำว่า会想要能可以ที่ใช้บอกความเป็นไปได้นะครับเจินเป็นอักษรรวมความหมายจ้าที่อยู่ด้านบนหมายถึงสิ่งที่คาดไม่ถึงชินที่อยู่ด้านล่างหมายถึงความรู้สึกงงเจินเดิมแปลว่าอย่างไรเจินจื้อเอินเจินเจินมเป็นทั้งอักษรบลักษณะเสียงและอักษรภาพมมาจากภาพของเส้นใยเดิมจึงแปลว่ารายละเอียดแต่มในคลิปนี้จะเป็นเพียงหางเสียงในคำว่าเจินมกับเฉินมมมเจินมแปลว่าอย่างไรเจินมเจินม你怎么了你怎么了你怎么连我都忘了你怎么连我都忘了房间里的灯怎么不亮了房间里的灯怎么不亮了เว่ยมาจากภาพการจูงช้างเพื่อใช้แรงงานเว่ยเดิมจึงแปลว่าการใช้แรงงานแต่เว่ยในคลิปนี้จะแปลว่าเพื่อนะครับเว่ยอูเอ้เว่ยเว่ยเฉินเป็นอักษรรวมความหมายด้านซ้ายหมายถึงทหารด้านขวาหมายถึง10คนเฉินเดิมหมายถึงทหาร10คนกับเลข10แต่เฉินในบทเรียนนี้จะแปลว่าอะไรนะครับเฉินชื่อเอินเฉินเฉินเฉินมแปลว่าอะไรเฉินมเฉินม为什么แปลว่าเพื่ออะไร为什么为什么คำคำนี้ยังแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าทำไม你为什么不喝点水呢你为什么不喝点水呢别人都走了为什么你还在这里别人都走了为什么你还在这里หุยมาจากภาพของฝาถ้วย เดิมจึงแปลว่า ฝาถ้วย แต่หุยในคลิปนี้จะแปลว่าทำเป็นนะครับหุยเฮออุ้ยหุยหุย生活中总会遇到一些烦恼。生活中总会遇到一些烦恼。我会认真考虑一下这个问题。我会认真考虑一下这个问题。强เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง ชินที่อยู่ด้านล่างหมายถึงความคิดเชียงที่อยู่ด้านบนเป็นตัวบอกลักษณะเสียงเฉียงเดิมจึงแปลว่าคิดครับเฉียงชีหยางเฉียงเฉียง我有事想问你。我有事想问你。暑假你想去干什么？暑假你想去干什么？要เดิมแปลว่าเอว แต่เย่าในคลิปนี้จะแปลว่าต้องการนะครับเย่าอีอ้าวเย่าเย่า遇到事情不要着急。遇到事情不要着急。我生病了，所以需要请假。我生病了，所以需要请假。能เดิมแปลว่าหมี ต่อมาหนึ่งถูกใช้สื่อความหมายว่าสามารถครับหนึ่งเนอเอิงหนึ่งหนึ่ง我可能不能去上班了。我可能不能去上班了。只要努力，你一定能把这件事做好。只要努力，你一定能把这件事做好。可เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง ขวานเป็นตัวบอกลักษณะเสียง โขหมายถึงทำได้ เขอเดิมแปลว่าทำได้ เขอ เคอเอ๋อเขอ เขอ หยีมาจากภาพของคันไถ แต่หยีในคลิปนี้จะเป็นเพียงหางเสียงในคำว่าเคอหยีหยี 以可以แปลว่าทำได้ครับ可以可以这个菜做得还可以这个菜做得还可以有什么问题可以随时联系我有什么问题可以随时联系我ผ่านกันไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคลิปที่สอนคำศัพท์ภาษาจีน ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆเรียนกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใจเจียน